หนูวันนั้นหนูไม่ได้กินข้าวหนูกินแต่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
มันจะ อันนี้เผ็ดไปเหรอคะ
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้าน ติ๊กคาเฟ่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะทำมุม ติ๊กกัญชาหรือชากำติ๊กนะคะ ก็อยากจะเชิญเพื่อนๆมาลองทานได้ นี่เป็นน้ำผึ้งมะนาว
พึ่งมะนาวโซดา
น้ำผึ้งมะนาวโซดา
โซดา นะคะ แล้วก็ใส่น้ำหัวเชื้อกัญชาของเราไปอยู่ที่2 ซีซีนะคะ
ค่ะ
อร่อยมากเรา ไฮมากนะคะ นี่เดี๋ยวดูอาหารนี่เรากินกันไปเยอะแล้วนะคะ
แซ่บมาก
นี่ อันนี้ต้มยำกุ้งนะคะ ผัดกะเพราหมูมะนาวยำวุ้นเส้นนะคะ อันนี้
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บอันนี้
ต้มแซ่บ อันนี้
แกงป่า
แกงป่า
แกงปลา
หมู
สามชั้น
นี่
ยิ้ม
ตาม
หมูยิ้ม
แล้วก็
ขาดไม่ได้เชียว
ผัดฉ่า
ผัดฉ่านะคะ
ผัดฉากปลาหมึกกุ้งนะคะ
ใช่ โอ้ยอร่อยมากเลย
เราก็จะทำให้ได้รับรสเผ็ดด้วยไงเพราะหมูทำให้
หน้านี้ฟินมาก
มันจะเผ็ดค่ะค่ะค่ะ
รสเผ็ดขึ้น
ผ่านค่ะผ่าน
ลดลงครึ่งหนึ่ง ค่ะ
นี่ก็ฟินมากค่ะไม่พูดไม่จา โอ้โห
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะอื้อหือ
โอเค
โอเคค่ะ
บ๊ายบา ย